The Mask Singer หน้ากากนักร้อง
มีแค่ตัว M ตัวเดียว
สอบเล่นง่ายเลยเหรอ
จะบอกว่าโลโก้มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันกับเหมือนจะเหมือน
เหมือนจะเหมือน
ไม่ได้มาเจอกันนานมากเลยกับเหมือนจะเหมือนนะคะ จนทีมงานแบบว่า เฮ้ย ไหนดูซิว่าตั้งแต่ตัดผมสั้นเนี่ยวาดรูปเก่งขึ้นไหม
เหมือนว่าสารอาหารไปหล่อเลี้ยงที่มือมากขึ้นอะไรเงี้ย
โลโก้ในวันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือเหมือนจะเหมือนโลโก้รายการทีวี
เจ็ดสีคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตต้องมาแน่
ทุ่งแสงตะวัน แต่เป็นรายการช่วงอายุที่เราเกิดกันแล้วใช่ไหม
มันคือรายการที่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอะโอเคพร้อมนะ
ไม่พร้อมความจำแต่พร้อมเล่นค่ะทุกคน
อ่ะข้อที่หนึ่ง The Mask Singer หน้ากากนักร้องเอาเวอร์ชันที่จำได้ในหัวนะตอนนี้
มีแค่ตัว M ตัวเดียว
สอบเล่นง่ายเลยเหรอมันมันไม่รู้
รายการชื่อ The Mask Singer หรือชื่อ Mask Singer
The Mask Singer
The Mask Singer
ค้นฟ้าคว้าดาวไง
เราไม่ลงสีได้ไหมสีมันทองทองอ่ะ
ใช่เหรอนั้นเวทีทองป่ะซอฟ
ทำไมเราวาดไปวาดมาเหมือน Black Panther เลยอะโอเค เสร็จแล้ว
สามสองหนึ่งเปิด
เจนเจ
เจนเจน
นจอยวาดอะไรอ่ะ
คุณกันไงนี่กันเองครับอุ้ยเธอเป็นสีทองเหรอเฮ้ยของเธอก็ดูเป็นไปได้อะ
โอ้ ยเขียนแบบเธอ เราวาดใกล้เคียงกันอยู่นะ
เธอปีกมันระหงจังอะ
นึกถึงงานแบบ
ปีกหน้ากากคือระหงมาก
นึกออกไหมมีก้านอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ไอพวกงานโอเปร่าเหรอเออใช่เขาเขาน่าจะเอาหน้ากากแบบนั้นมา
เออใช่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 อย่างนั้นแหละ ใช่แต่ว่าเราวาด detail ไม่เป็น
สามสองหนึ่งเฉลย
ไอ้สีทอง
เฮ้ ยเฮ้ยใกล้เคียงนะ
โอ้ของซอฟคือใกล้สุดแล้วอะ
เฮ้ยเราก็เก่งนะเนี่ยเย้
เออซอฟเหมือนมาก
The Mask Singer
แต่เรามีคุณกันนะ
คุณกันกันตถาวร
ใช่คุณกันกตกถาวร
รอบนี้คือสายอาหาร
โอ้โห มันก็แน่อยู่แล้ว
นั่นก็คือ
ครัวคุณ
Master Chef นั่นเอง
เอ อ MasterChef Thailand ไงมันวัดใจตรงมันหมุนกี่รอบเนี่ยแหละ
มันสีแดงหรือสีส้ม
จะบอกว่าโลโก้มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เสร็จแล้ว
ซอฟ ซอฟตั้งใจวาดหน่อยด
เอ้าตั้งใจเสร็จแล้วหรือว่ามันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอันนี้
ี
ก็ถ้าซอฟมั่นใจก็โอเค
ทำไมเขาวาดนานจังเริ่มใจคอไม่ดีแล้วทำไมเราวาดเสร็จเร็วจังเลยอะ
อันนี้แอบ spoil แล้วกันจะบอกว่าซอฟกับชาร์ปอะผิดถูกกันคนละแบบ
อ่ะเอาแค่ดูรู้เรื่องก็พอ
สามสองหนึ่งเปิด
เจนเจ
เจนเฮ้ยอ๋อซอฟแค่นี้เลย
เอ้ยแต่เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันหรือมันเอ็มจากตรงนั้น
เราจำได้ว่าลักษณะมันอะมันไม่ได้จบแค่ตัว เอ็ม แล้วก็กลมกลมเดียว
หรือว่าวงเยอะๆแบบนี้คือ Master Chef แต่อันนี้คือ Master Chef Junior
เฮ้ยไม่ใช่
วงหอยเลยน้อยลงเลย
โลโก้เดียวกันซอฟ
เหรอ
เถอะนะ Master Chef Thailand
อ๋อมี
โอ้
MasterChef เขียนข้างล่างไทยแลนด์
ย จริงๆถ้าเราอีกคืบหนึ่งก็คือได้เลยนะเนี่ยเนาะ
เออ
นี่ตอนแรกจะบอกว่าซอฟอะขาดขดไปไปหนึ่งโขดแต่ชาร์ปอะไปเริ่มจากหัว
โอ้เราก็ถูกคนละครึ่งนะนี่แล้วเราก็เก่งทั้งคู่นะอ่ะระหว่างซอฟกับชาร์ปใครเหมือนโลโก้ Master Chef มากกว่ากันช่วยคอมเมนต์โหวตหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เย้
ข้อนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเคยดูไหม มันคือรายการฟ้ามีตา รู้จักกันไหม
รู้จาก
มันเกี่ยวกับอะไรนะ
ละครคุณธรรม
อ๋อ เฮ้ยชาร์ปขึ้นโครงอย่างไว
เธอเคยดูไหมฟามิตา
ชอบมาก
เฮ้ยเธอเสพละครคุณธรรมมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
รู้สึกว่าก็ดีอ่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังดูอยู่ไหมมันยังมีอยู่ไหมก่อน
เออ น่าจะยังมีอยู่นะใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริง เสร็จยังกะ
ยังค่ะ
ทำไมเธอวาดนานทุกรูปเลยคะ
คนมันต้องละเมียดละไมโอเคเสร็จละ
พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง เปิด
เจนเจ
แจนอุ้ยซอฟดูดีนะเนี่ย
ไม่ มันต้องเอียงเอียงโค้งๆด้วย
โอ้ยโลโก้เธอคิ้วจัง
น่ารักอะเหรอ
เออน่ารัก
เราจำได้ว่ามันแต่มันเป็นสีเงินใช่ แล้วก็จะเป็น drop แบบฟุ้งๆ สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ยแหละ
หรอ
ใช่ เราเราคุ้นๆว่ามันจะเป็นแบบ curve อย่างเงี้ย
แต่ว่าตาเธอมันเป็นเป็นเนตรวงแหวนเหรอ
ชาร์ปจะบอกว่านี่ก็ไม่ใช่เนตรวงแหวนด้วย ชาร์ปไม่ดูเนี่ย นี่มันเนตรสังสาระ เฉลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง เฉลย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง มันมีเป็นสีน้ำเงินข้างหลังจริงด้วย
อ่าเราว่าของเธอกับของเราต้องมาเหมือนกันแล้วมันจะเหมือนมาก
จริง ของใครเหมือนกว่ากันคะคุณผู้ชม ระหว่างของซอฟกับของชาร์ปกับรายการฟ้ามีตา
จะบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่ซอฟเคยไปออกมาด้วย รายการ สี่ต่อสี่ Family Game
อ่า
มันมีสองแบบที่เราคิดอยู่อะทุกคน
มีสองแบบด้วยเหรอ
สองแบบที่ไม่มั่น อันนี้จะลบออกก็ไม่ได้ลงสีไปซะละ
ตอนเนี้ยเราเหมือนออกแบบโลโก้ใหม่ให้เขาเลย
นั่นนั่นดิเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่วาดแล้วอะ
คือมันมีแค่โครงคอนเซปต์อะแต่ว่าสีอะไรพวกเนี้ยเราว่ามันฉูดฉาดเราชอบคอนเซปต์รายการเขามากเลยมัน
จริง
มันแบบท้าทายสมองมันต้องไปวัดกับผลสำรวจบอกว่า
เรานับถือคนที่แบบต้องเตรียมข้อมูลมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาต้องไปทำผลสำรวจมา
ใช่
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเซโร่
ไม่ค่อยมั่นใจ
เราไม่มั่นใจเลยเนี่ย
เปิดก่อนดีกว่า สาม สอง หนึ่ง เปิด
เจนเจ
อุ้ยซอฟน่ารัก
โอ้ใช่เห็นบ้านเราอ่ะกำลังคิดอยู่ว่าสี่อ่ะมัน flip กันแบบแบบที่ชาร์ปวาดไหมเฮ้ยแต่เราวาดคล้ายกันมากเลยนะดูดิ
สีซอฟน่ารักมากเลยมีความนิปปอนอะ
<laughs> ในการญี่ปุ่น
ในรายการจากญี่ปุ่นเลย
เฉลย สี่ต่อสี่ Family Game ผลสำรวจบอกว่า ตาดา
โอ
เฮ้
้
ย
สีมัน casual มากๆเลยซอฟก็ว่าทำไมเราถึงจำไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่าองค์ประกอบพวกเราถือว่าถูกต้องนะเอ๊ะแต่
แล้วตัวสีมันฟลิป
Family Game เป็นฟอนต์มือตวัดนี้มาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
จริงๆ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบใหม่เกือบจะล่าสุดละ แต่เขาก็เป็นเวอร์ชั่นเป็นตัวเขียนอย่างนี้มาตลอดเลย
อ๋อเหรอ
เอ้าเหรอ เหมือนทั้งคู่น่ะมีจุดเหมือนจุดต่าง
เออมีจุดเหมือนจุดต่างคนละแบบนะ อ่ะสำหรับ สี่ต่อสี่ Family Game ผลสำรวจส่วนใหญ่จากผู้ชมซอฟปอม คิดว่าระหว่างผลงานของซอฟกับผลงานของชาร์ปใครเหมือนมากกว่ากัน
ครับ
อ่ะ คอมเมนต์นะคะยาฮ
เยฮูี
จะบอกว่ารายการนี้ทุกคนก็น่าจะต้องรู้จักและเคยดู
ผลกระแส
ซอฟเคยไปไหม
โหนกระแสนะ ไม่เคยสิโหนกระแส
แต่มันเป็น category เกี่ยวกับร้องเพลงอีกแล้ว
นักร้องข้ามกำแพงใช่ไหม
นักร้องข้ามกำแพง
หรือว่า I can see your voice
เน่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 
หรือมันก็จะมี This is the voice อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่า
The Star ไง
เมื่อกี้ทายกันมาเยอะ
เมื่อกี้ที่ถ่ายถ่ายไปมีบ้างไหมกันดังๆ
มันมีถูกถูกแน่นอน
เ
เห็นไหม
ราย
ออ
รายการนี้ก็คือเสียงจริงตัวจริงภาษาอังกฤษก็คือ The Voice นั่นเอง
ไม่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 รู้แล้วมันเป็นแบบมันเป็นฟอนต์หรือมันเป็นมือเขียนนะ
มีหลายเวอร์ชันซอฟ
โอ้ยจริงด้วยอ่ะ
มันกำลัง tricky เราอยู่ซอฟ voice เขียนตรงตัวปะวะ
ไม่ตรงไปไงอ่ะเบี้ยวเบี้ยวเหรอเฮ้ยมันดูใช่อยู่นะ ไม่เคยมั่นใจเท่านี้ไม่กล้าพูดเลยเปิด <laughs> อ่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้ว
อ่ะเราเสร็จแล้วเนี่ยคือเปิดเปิดมานี่คือแบบยายายายียีเจ้าโว้ยอย่างนี้เลยนะ
ทำแล้ว เหมือนกันเรามั่นใจมากที่สุด
นี่คือต้องกดปุ่มก่อนปะ
ต้องร้องเพลงประกวดก่อน
เปิดเถอะอันนี้จะเข้าไปที่เร็วอย่างเดียวเลย
อ่ะ โอเค สาม สอง หนึ่ง เปิด
เจ๊เจ๊
เฮ้ยทำไมมีสีแดงด้วยครับ
มีแดงเขามีสโตรกแดงด้วย
เท่จริงๆเลยเราเราเป็นเวอร์ชั่นขาวดำ
ไหนดูของเธอหน่อย ของเธอก็ดูดีเนาะแต่เห็นมันมีมือเหมือนกันเลยแต่จริงๆ
มันมี additional
จริงๆมืออันเนี้ยเราจำได้ว่าเป็นท่าเด่นของซีซั่นสองแล้วมันก็จะมีไอ้สิ่งเนี้ยปาด อยู่
ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ซีซั่นสองนี่มันก็ The Voice ก็ถูกแล้วนี่วีไม่รู้
ไม่รู้แล้วแต่โลโก้ที่เธอวาดมาสวยดีนะอ่ะ
อ่ะ เฉลยดีกว่า
มันน่าจะมีสีแดง
แทงแทงแทงดึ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 ง
นั่นคนละเพลง
อ่ะเหรอ
ไม่เป็นกระจกหกด้านหรือเปล่า
โอเคมาสามสองหนึ่งเฉลย This is the voice
It's a boy
เออ
อ๋อมันอยู่ข้างบน
ใช่มันอยู่ข้างบนไม่แต่เราก็ยัง
เฮ้ยตัว V ใหญ่เราถูกอะดิ
แต่ว่าเราก็ยังอุตส่าห์มีไมโครโฟนด้วยนะตามเขาเลยไมค์ไม่ได้อยู่ในมือไมค์มาอยู่ตรงไอ
อ๋อแต่ทั้ง
อ๋อ stroke ดำ
อ๋อ
background แดง
อ๋อใช่ใช่ใช
คือเราจะเป็นองค์ประก่อบขาวดำแดงละมั้งมันก็เลยกลายมาเป็นสิ่งนี้นะคะทุกคนคะอ่ะถ้าให้เทียบกันนะคะกับคำตอบโลโก้จริงๆของ The Voice นะคะระหว่างความทรงจำของซอฟกับความทรงจำของชาร์ปของใครเหมือนจะเหมือนกว่ากันยาฮู
แต่เรามีมือเนี่ย
โอ้โหสำหรับ อี พี นี้นะคะกับเหมือนจะเหมือนเป็นไงบ้างคะกับโลโก้รายการโทรทัศน์นะคะถ้าใครที่แบบระหว่างที่เราเปิดคลิปแล้วเล่นไปด้วยเนี่ยก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วมาแท็กพวกเราใน
ครับ
ไอ จี ก็ได้นะคะเดี๋ยวขึ้น ไอ จี โซเชียลพวกเราไว้ให้นะแล้วเผื่อมาอวดกันนานๆทีรายการเหมือนจะเหมือนเนี่ยเราจะมาให้หายคิดถึงกันนะคะถ้าเกิดชอบอยากดูรายการนี้อีกเยอะๆจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะช่วยกัน support ผลักดันนะคะทำคะแนนเยอะๆเลยค่ะพวกเราจะได้มีกำลังใจนะคะแล้วก็มีตอนใหม่ๆมาให้พวกเราได้ดูกันอ่า
ครับ หรือว่าใครอยากดูโจทย์อะไรก็พิมพ์บอกเราได้เหมือนกันนะครับใช่ใช่ใช่ขอโจทย์สร้างสรรค์สร้างสรรค์เลย
ใช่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  โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามช่องซอฟปอมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรัติกา
สวัสดีค่ะคุณชุติมัน